สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันกับช่องครัวแม่หงอีกคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่หงก็สิเฮ็ดเมนูเอาใจผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง เป็นเมนูแจ่วแมงแคงค้อเด้อจ้า สมัยแม่หงเป็นเด็กน้อยก็ไปหาเก็บดีดีเนาะ นำป่านำดงเนาะ ซุมื้อนี้หากินยากแล้วพี่น้อง แมงแคงค้ออันนี้ มื้อนี้แม่หงก็ไปซื้อจากตลาดลาวมา ก็เลยจะมาเฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากินเนาะ เพิ่นมักมักเพิ่นอยากกินเนาะ ก็เลยจะมาเฮ็ดแจ่วแมงแคงค้อเนาะพี่น้องเนาะ กินกับบักอึน้อยลวกเนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ตามแม่หงไปเข้าครัวกันเลยจ้า นี่ก็คือแมงแคงค้อเด้อพี่น้อง ที่เราจะนำไปเฮ็ดแจ่วเนาะ ก่อนที่เราจะนำไปเฮ็ดแจ่ว เราก็จะมาแกะปีกออกซะก่อนเด้อพี่น้อง เราก็จะทำการแกะปีกออกซะก่อน ตรงครีบข้างหลังแหลมๆ เราก็จะหักออกเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราตำมันจะบ่ค่อยแหลก มันจะตำยากแหมพี่น้อง แม่หงก็จะทำการแกะปีกแกะกาบมันออกแบบนี้เนาะ แต่ว่าขาเราบ่ต้องแกะเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราเด็ดปีกออกหมดแล้ว เราก็จะนำไปล้างสะอาดซะก่อนเนาะพี่น้อง หลังจากล้างเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปคั่ว เราก็จะทำการคั่วให้หอมเลยเด้อพี่น้อง เราจะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกกลิ่นหอมจนสุก ก็แนะนำให้คั่วออกแห้งๆเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าแห้งหลายเด้อมันจะขม เราก็จะคั่วให้มันได้ประมาณนี้เด้อจ้า แล้วเราก็จะนำไปตำเนาะ การเฮ็ดแจ่วแมงแคงแม่หงก็แนะนำให้ใช้พริกแห้งที่เราคั่วเองตำเองจะหอมเด้อพี่น้อง อันนี้แม่หงก็ตำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแมงแคงที่เราคั่วสุกแล้วนี่ใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการตำ ตำจนละเอียดเลยเด้อพี่น้อง แม่หงก็แนะนำใช้ครกหินจะละเอียดง่ายจะตำแหลกดีเนาะพี่น้อง แหลกละเอียดประมาณนี้เลยเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงด้วยผงนัวเนาะ แม่หงก็จะเพิ่มความเผ็ดลงไปอีกจักประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ ตามด้วยน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะซะก่อน น้ำปลาแดกหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะยั่วๆให้เข้ากัน หลังจากที่เรายั่วๆให้เข้ากันแล้วรู้สึกว่าแจ่วมันจะแห้งโพดเนาะ แม่หงก็สิเติมน้ำร้อนลงไป น้ำต้มสุกที่มีความร้อนอยู่เนาะ เราก็จะคนๆๆให้แจ่วมันเนี่ยมีน้ำแหน่จักหน่อยบ่ให้มันแห้งโพดเนาะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของแม่หง หากไผมักแห้งๆก็บ่ต้องเติมน้ำร้อนเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วแม่หงก็ชิมเบิ่งรสชาติ มันขาดเค็มจักหน่อย แม่หงก็จะเติมน้ำปลาร้าใส่ลงไปเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง แจ่วแมงแคงค้อหอมๆ กลิ่นหอมกว่าแมงดาอีกเด้อพี่น้อง แล้วก็มีความมันๆหอมๆ หอมมันกว่าแมงดาอีก แม่หงก็แนะนำให้ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถ้าหากไผหาได้เนาะ แต่ว่ามันก็อยากหายากแหน่จักหน่อยเนาะ มื้อนี้เราก็สิกินกับต้มบักอึอ่อนเด้อพี่น้อง บักอึอ่อนแม่หงก็ซื้อมาจากตลาด เพิ่นขายถาดละซาวบาทเนาะ ซาวบาทก็ได้สามหน่วยพู้นเด้อ ได้ตั้งบักหลายเนาะนี่เนาะ มีแจ่วแมงแคงค้อ มีต้มบักอึอ่อน ถ้ามีไข่ต้มเสริมนำเด้อพี่น้อง แค่นี้ก็เลิศละพี่น้อง เอาข้าวเหนียวร้อนๆตุ้ย แซ่บหลายจ้า กลิ่นหอมมัน มีความกลมกล่อมแซ่บจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า หากผู้ใดเห็นแมงแคงค้ออย่าลืมซื้อแล้วลองมาเฮ็ดกินตามแม่หงเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า